วิธีคิดต้นทุน ซอสผัดอเนกประสงค์นะครับ มาดูกันนะครับว่าคิดกันยังไง ก็เริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นตัว ตารางคิดต้นทุนนะครับสำหรับตัวซอสอเนกประสงค์นะครับ ที่เราได้ทำกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว ต้นทุนเนี่ยก็จะมี ผมจะเรียงตามช่องนะครับไปแล้วก็ค่อยๆอธิบายไปนะครับ ก็คือ จะมีหนึ่งนะครับ ซอสเด็กสมบูรณ์นะครับ ช่องแรกเนี่ยจะเป็นตัววัตถุดิบนะครับก็จะมี ซอสหอยนางรมตาเด็กสมบูรณ์นะครับ ปริมาณซื้อคือแปดร้อยกรัมณที่นี้ก็คือต่อขวดนะครับหนึ่งขวดต้นทุนวัตถุดิบหมายความว่าหนึ่งขวดเนี่ยราคา ยี่สิบหกจุดหกหก บาทนะครับ ยิวเปอร์เซ็นต์เนี่ยหมายความว่าช่องนี้นะครับ ยิวเปอร์เซ็นต์หมายความว่า ในหนึ่งขวดเนี่ยเราจะใช้ได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดจากอะไร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกิดจากตัว พวกตัวซอสที่มันติดอยู่กับขวดนะครับมันก็ยังติดอยู่อาจบางครั้งเทออกมาแล้วมันยังออกมาไม่หมดนะครับก็คิดว่าสูญเสียไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เราก็จะนับเป็นค่ายิวประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สูญเสียไปก็เลยเหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นต้นทุนจริงแล้วเนี่ย ของซอสมะเขือเอ่อซอสหอยนางรมขวดนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดศูนย์หก บาทนะครับ ก็คือเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากว่าตัวซอสเนี่ยมันติดอยู่กับขวดเราเอาออกมาใช้ไม่ได้หมดนะครับฉะนั้นก็ต้องระวังกันด้วยนะครับในเวลาการคิดต้นทุน เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะทำให้เรา สามารถจะก้าวข้ามการขาดทุนไปได้นะครับต่อสูตรเนี่ยใช้ปริมาณ หกร้อย กรัมนะครับในสูตรในวิดีโอก็ คิดราคาเป็นที่ใช้ วัตถุดิบนะครับเป็นบาทก็จะตกอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทจุดศูนย์ห้า นะครับถ้าสังเกตดูเนี่ย ปริมาณเนี่ยแปดร้อยนะครับแต่เราใช้ใช้จริงเนี่ยหกร้อยนะครับก็จะคิดราคาเป็นต้นทุนวัตถุดิบประมาณเท่านี้นะครับต่อมาก็จะเป็นตัวน้ำปลานะครับน้ำปลาผมใช้น้ำปลาทิพรสนะครับขนาดเจ็ดร้อยกรัมนะครับราคาสามสิบบาทยิวเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มหมายความว่าน้ำปลาขวดหนึ่งเนี่ยมันมันใส แล้วก็เราสามารถที่จะเทได้หมดขวดเลยเกลี้ยงเลยก็ใช้ได้เต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นทุนสามสิบบาทนะครับต้นทุนต่อสูตรก็เราใช้ปริมาณการใช้นะครับสามร้อยมิลลิลิตรนะครับสามร้อย มิลลิลิตร สามร้อยมิลลิลิตรก็ตก สิบสองบาทจุดแปดหก นะครับต่อมาก็จะเป็นตัว ซอส ภูเขาทองนะครับซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับหนึ่งขวดเราซื้อมาเนี่ย หกร้อยนะครับขวดขนาดหกร้อยมิลลิลิตร ต้นทุนอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทนะครับ ใช้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ต้นทุน สามสิบเก้า บาท ปริมาณการใช้เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตรนะครับ ก็ตกราคา สิบ บาทจุดสี่ศูนย์นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์นะครับ ก็ขวด หนึ่ง ลิตรนะครับ ใช้ต้นทุนอยู่ที่ สี่สิบจุดสามสาม นะครับ ยิวเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนจริงก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันก็คือ สี่สิบจุดสามสาม นะครับ ปริมาณการใช้ก็คือ สองร้อย มิลลิลิตร นะครับ คิดเป็นเงินแล้วก็อยู่ที่ แปดจุดศูนย์เจ็ด บาทนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวน้ำตาลทรายนะครับ ต้นทุนกิโลกรัมละ สามสิบสองจุดหก บาทนะครับ ก็ยิวเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้เต็มที่นะครับ ต้นทุนที่แท้จริงก็ สามสิบสองจุดหกศูนย์ นะครับ ปริมาณการใช้ สองร้อยสี่สิบ กรัมนะครับ ก็คิดเป็นเงินแล้วอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดสอง บาทนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นพริกไทยป่นนะครับ ปริมาณซื้อ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ต้นทุนวัตถุดิบก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ ใช้ยิว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้จริงเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ ปริมาณการใช้ ยี่สิบ กรัมนะครับ คิดเป็นเงินแล้วก็ตก สิบสามจุดสองศูนย์ บาทนะครับ ฉะนั้นต้นทุนต่อ หนึ่ง สูตรทั้งหมดเนี่ย ก็อยู่ที่ปริมาณราคา เจ็ดสิบสามจุดสามเก้า บาทนะครับ สูตรนี้ ในการใช้เนี่ยก็จะใช้ ต่อ หนึ่ง เสิร์ฟ หนึ่ง การผัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เอ่อ ยี่สิบห้า กรัมนะครับ ยี่สิบห้า กรัม หรือถึง สามสิบ กรัม ต่อการผัด หนึ่ง ครั้ง เช่น เอ่อ เราจะผัดซีอิ๊ว หนึ่ง จานนะครับ เราก็ใช้ ยี่สิบห้า กรัม เราอาจจะไปหาตัวช้อนหัวโต ช้อนกลม หรือว่าตัวเหมือนลักษณะคล้ายๆกระบวยนะครับ เล็กๆ กระบวย กระบวยขนมหวานเล็กๆ ตักน้ำเชื่อมอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าอะไรที่ว่ามันเป็นมาตรฐานนะครับ เอามาไว้ในการตักว่าตักแล้วจะได้ ยี่สิบห้า กรัมทุกครั้งอย่างเงี้ย เวลาเราคิดต้นทุนเนี่ยก็จะได้คิดได้เท่ากันทุกครั้งนะครับ ในการนำไปใช้นะครับ สำหรับตัวซอสอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ปริมาณซอสต่อสูตรเนี่ย น้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ กรัม ต้นทุนต่อสูตรอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดสามเก้า บาทนะครับ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการเทคนิคการคิดต้นทุนนะครับ สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ สำหรับตัว วิดีโอตารางการคิดต้นทุนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ให้ไว้ให้ที่ท้ายวิดีโอนะครับ แล้วก็พร้อมแบบฟอร์มด้วย สามารถไปดาวน์โหลดแบบฟอร์ม แล้วก็ดูวิธีการคิดต้นทุนอีกแบบหนึ่งได้นะครับ โดยละเอียดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอการคิดต้นทุนซอสอเนกประสงค์นะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ตัวซอสผัดอเนกประสงค์นะครับ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ